ทุกคนตายแล้วผมตายแล้วผมตายแล้ว
ไม่ตายไม่
เอ้ยมันมาแล้ว โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
แล้วนายกำลังไปไหนน่ะ
นายกำลังทำอะไรกำลังลุ่มหลงนายกำลังลุ่มหลงทาง
ผม ผม
นายกลับมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นไอ้เหี้ยเหลือสิบคนเองว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs>
สวัสดีครับพวกเราบางระมาดมาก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 วันนี้นะฮะกลับมาคุณหน้าคุณตากับ
ว้าว
layout แบบนี้ก็คือเราต้อง work from home อยู่บ้านกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีนะฮะเฮ้ยพี่เสก
พี่เสกมาเองเหรอเนี่ยตะเกียงพี่สวยจังครับพี่
เสก
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
วันนี้คอนเทนต์ของเรานะครับคือเล่นเกมกัน
ฮัลโหล
อืม อ่ะเฮ้ยใคร
เออเขาพูดเปิดอยู่พูดเปิดอยู่นะพูดเปิดอยู่
อ้าวก็เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วแต่ว่าหนังอะนั่นแหละ
นั่นแหละครับคือเมื่อกี้คือเราเล่นเล่นเล่นไปแล้วนะรอบหนึ่งเราเล่นดีแล้วที่หนึ่งห้าตาติดอะ แต่คือแบบว่ามีคนคนหนึ่งนะฮะเขาไม่ยอมอัดหน้าจอเรา
เออ
ไอ้นัดใช่ไหม
มึงนั่นแหละไอ้ป๋า
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับจริงๆแล้วเราเล่นเสร็จไปแล้วเราเล่นกันประมาณหนึ่งชั่วโมงหันกลับมาที่หน้าจออ้าวลืมกด
เอา
record หน้าจอไว้
อันนี้คืออัดเออเช็คอีก
อันนี้อัดแล้วอันนี้อัดแล้ว
อัดอะไรไหม โอเค
อันนี้เห็นเห็นอยู่เลยว่ากำลังอัดอยู่
โอเค วันนี้คือเกม SausageMan นะครับเป็นเกม แบทเทิลรอยัล นะครับหรือว่า Royal วะ ตอนนี้อยู่หน้าเกมนะฮะ อันนี้คือปาร์ตี้ของพวกเรา เดี๋ยวผมจะเต้นให้ดูก่อนหนึ่งแมตช์อ่ะหนึ่งสองมาโยกตามกันเร็วหนึ่งสอง
ไป
ไม่ใช่เต้นท่านั้นไอ้ก้าเต้นในนี้ไม่ได้เต้นในมึง
มาพร้อมครับ
เออ
ปิดเสียงเลยนะ
พร้อมฮะ mission ที่เรามาเล่น SausageMan ในวันนี้นะครับ คือเราต้องได้ติด top สิบอ่ะ คือที่หนึ่งอ่ะมันมันง่ายเกินไปไงอืมเราก็เลยเอา
อืม
top สิบดีกว่า
<laughs>
อันนี้ผมอยากจะบอกทุกคนนิดนึงนะครับคือถ้าเราหมดเป็น พับจี ใช่ไหมมันล้มแล้วเราโดนยิงซ้ำคือตายเลยใช่ไหมล้มของในเกมนี้คือเป็นตัวเล็กเป็นไส้กรอกจิ๋วแล้วถ้าหมดเราโดนยิงซ้ำจนเราตายแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะชุบเพื่อนได้อยู่เราต้องไปเก็บเหรียญในศพเพื่อนแล้วเราก็เอาไปหยอดตู้สล็อตที่มีตาม
อ่ะ อืม อืม
map เนี่ยเดี๋ยวผมเปิด map ไว้ดูมันจะเป็นไอคอนรูปหัวใจสีเขียวนะ
อ่าฮะ
มันจะเป็นตู้สล็อตเอาไว้ชุบเพื่อน
แล้วถ้าเป็นชุบแป้งอ่ะ
ชุบแป้งนี่อร่อยแต่มันจะผลเสียสุขภาพหน่อยจะทำให้อ้วนได้
เป็นลูกชุบอ่ะ
ลูกชุบจะหวานเป็นเบาหวานได้ถ้ากินบ่อยแต่ทางที่ดีหมอแนะนำก็คือลดหน่อยนะลดพวกแป้งพวกน้ำตาลพวกคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ยลดหน่อยนะ
ครับหมอขอบคุณมากครับหมอ
แต่สัดส่วน ป๋าป๋าลงเรือเลยปะลงเรือเลยไหมเอาไหมลงเรือเลยไหม
ไปดิโดดมาแล้วครับทุกคน
ว้าว
เว้ย
สายรุ้งว้าว
เยอะ เห็นด้วยกิน
มาแล้ว
จะเป็นแอโร่จะเป็นแอโร่
ทุกคนมันยิงผมทุกค่น
แอโร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ตายแล้ว
ผมยิงน้องหนึ่งผม
เก็บเหรียญให้หน่อยเก็บเหรียญเร็ว
ทุกคนตายแล้วผมตายแล้วผมตายแล้ว
ตายไม่ตายไม่
ไอ้กล้าถึงหน่อยนะกล้า
ฮูเลยฮูเลยฮูเลย
ฮู
ไปไหนแล้ว
ฮูเลยสู้เขา
ฮู ฮู เลย
สู้เขา
เอ้ยเอ้ยนั่นไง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 ท้ายเรือท้ายเรือ
เอ้ยมันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้ว
อยู่ไหน
ไหนอยู่ไหน
ขวานัดขวานัดขวานัด
หน่อย
อ๋อเจอแล้ว
ขวา
กล้าทุบหน่อยกล้าทุบหน่อยกล้าทุบหน่อย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่บนพี่ กล้ากล้ามันกำลังลงมา
อย่าเอาตีนมาอย่าเอาตีนมา
มันกำลังลงมามันกำลังลงมาป้าตัดเลย
เฮ้ย ปุ่ม
สวย
เอ้ยมันยิงอีกรอบแล้วมันยิงกูอีกเข้าแล้ว
ปุ่ม
ทำไมทำไมกล้าไม่เอาปืนวะทำไมกล้า
เออกล้าธนูเฉย
มึงเป็นฮอกอายเหรอไอ้กล้า
ขา
กลับมาแล้วกล้ามาแล้วเออ
กลัวตายหมดกลัวตายหมด
ปุ่ม ปุ่ม
กล้ามาแล้ว
ปุ่ม
มันยิงไม่โดนเลยนะกล้า
ปุ่ม อ้า
เออ
เฮ้ยเราก็ top สิบอยู่นะ top สิบของที่โด กล้ามึงดูมึงดูอเวนเจอร์มากเกินไปเหรอครับอยากเป็นฮอกอายเหรอ
มึงก็เห็นอยู่ว่าสถานการณ์มันฉุกเฉินมึงจะโชว์พาวไปถึงไหน
ไม่ ธนูคือดอกเดียวคือล้มเลยนะถ้าโดนอ่ะแต่มันไม่โดนไง
มันไม่โดนไงแม่งยิงไม่โดน
คุณเห็นไหมฮะหมีบางระมาดอยู่ที่หนึ่งครับทุกคน
เอ้
โอ้ย
ย
ถ้าแพ้คืออายอ่ะบอกเลย
แพ้คืออับอายขายหน้า
ตอนนี้หมีจะเป็นคนบัญชาเกมเองมาแล้ว
ตอนนี้เรามี เรามีดวงว่าเราจะชนะนะเนี่ยตอนนี้
เอ้ยมีคนลงก่อนหน้าเรา
ใช่แล้ว คือเรารบอ่ะเราต้องอยู่ด้วยกันเราอย่าแยกกันถ้าเราแยกกันโอกาสที่จะช่วยเหลือกันมันยากมากเลยเอ้ยเออเกมเนี้ยมันจะมีนี่เว้ย
ได้การฮิว
skill แบบว่ามี skill นินจามันก็จะ ulti คือแยกร่างได้แล้วก็เคลื่อนย้ายที่ได้ skill heal อ่ะสีชมพูอ่ะมันจะเอาไว้ชุบเพื่อนได้แล้วก็กด heal ให้เพื่อนได้
ฉันฮิวฉันฮิวฉันมีฮิว
เฮ้ยเธอได้ฮิวเหรออันไหนเป็นไงน่ารักหรือเปล่า
น่ารักมากคุ
เฮ้ยเฮ้ยเอ็ดตี้เห็นคนเห็นคนเห็นคนนู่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 นสองแปดห้าสองแปดห้า
ผมจะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สองแปดห้า
น็อกครับยิงหัวน็อกครับ
เอาละตอนนี้เราดูท่าทางแล้วเราจะมีโอกาสที่จะชนะได้นะทุกคนขอให้ทุกคนมั่นใจ
ใช่แล้ว
เฮ้ยขอเห็ดได้ป่ะ
เออ อ่ะ
ทุกคนผมเก็บเห็ดได้เดี๋ยวผมจะขอเดี๋ยวผมลองกินเขาบอกว่ากินแล้วจะตัวใหญ่
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยไอ้นัดตัวใหญ่
เฮ้
ผมจะเข้าไปเก็บของ
ย เฮ้ย
<laughs> กระดื้อมาไอเด็ก
ผม
ไอ้เหี้ยคนน่าเกลียดเลยเอาแล้วมึงจะขึ้นหัวติด
ยักษ์
โอ้ยผมเก็บอะไรไม่ได้โอ้ยช่วยด้วยไอ้เหี้ยออกไงวะเนี่ยไม่ไหวแล้วอึดอัดเดี๋ยวลองไปขี่รถดีกว่าขี่รถได้ปะวะ
เอ้ย
เฮ้ย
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 ข้างหลัง
มีตัว
มีคนยิงมีคนยิง
มาซ้ายมาขวามี
โอ้ยโอ้ย
โอ้
หลังหินนี่ไงโมแต่ตัวใหญ่ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันอ้อมมาอ้อมมาหนึ่งห้าศูนย์ตัวหนึ่งอ้อมมาหนึ่งห้าศูนย์ตัวหนึ่งเอ้ยมันมาแล้ว
ไม่โดนไม่โดนเลยไม่โดนเลย
โอ้โ
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนจีน
ห
ไม่เป็นไรพี่หมียังอยู่พี่หมียังอยู่
เร็วๆหมี
พี่หมีกับกลางอยู่
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะ
ไม่เป็นไรกลางอยู่กลางอยู่
เอื้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่มีใครอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ทำไมนินจาไม่เห็นทำอะไรได้เลยมันแค่แยกร่างเฉยๆเอง
เที่ยนี่เราอุตส่าห์เจอคนอ่อนแล้วนะ
ไม่น่านะเรานี่แหละอ่อน
โอ้โหไม่ หกสิบอ่ะ
ไม่แล้วมึงอะแหละไอ้ยักษ์ ไม่โห
ไอ้ยักษ์มึงอ่ะมัวแต่ตัวยักษ์ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาเห็นหมด
เออแต่วอกแวกอ่ะ
มาอีกตาครับเราจะไม่ยอมเราจะไม่ยอมเด็ดขาดถ้าเราจะจบคลิปไปทั้งที่เราเล่นกันกากขนาดนี้เราจะไม่ยอมแผนในครั้งนี้คืออะไรนะคุณนัท
คือเราจะลงเรือแล้วเราจะบู๊เลยบู๊ให้สุดคนด้านซ้ายดูให้คนด้านขวาคนด้านขวาดูให้คนด้านซ้ายแล้วคนด้านหน้าดูให้คนด้านหลังคนด้านหลังดูให้คนด้านหน้า
ไป
ซ้ายยี่สิบห้า Uncle Baker one ซ้ายยี่สิบห้าลดห้าสิบ ยิงเพื่อหวังผล เปลี่ยน
ตานี้คือตาสุดท้ายผมขอให้ทุกคนเล่นกันแบบจริงใจแล้วก็ไม่อ่อนข้อให้คู่ต่อสู้นะครับ
จริงๆทุกคนทุกคนมารวมกันที่หัวเรือนะเก็บแล้วมารวมกันที่หัวเรือช่วยกันตรงหัวเรือนะ
โอ้ยคุณป๋าคุณแบบลงแม่นมากเลย
หนทางแห่งฮอกอาย
มันเก็บแล้วครับหัวหน้าครับไอ้ก้ามันเก็บธนูอีกแล้วครับ
อ่ะ
มีโอกาสจับด้วยบนเรือโจรสลัดนี้น่ะ
ไปสนใจอย่างอื่นอีกไปดูพ็อปไปดูเรือ
เอ้ย
กดสองทีปังปัง
เฮ้ยมีคนมา
เฮ้ยมีคนมามีคนมาเห็นยังเห็นยัง
ไม่เห็นอ่ะ
ผมยิงตายแล้วครับ
มีมาอีกมีอีก
โอเคละ
เชื่อใจผมเถอะมีตัวมีตัว
มีอีกมีอีกมีมาอีก
จิ้ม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 
ไป ไป
จิ้ม
ไป
เอ
เรียบร้อยทุกคนทำดีมาก ถือว่าเราเป็นทีมเฟิร์ก
ยอด เพราะว่าคุณป๋าเขาได้ยืนอยู่ข้างบนเป็นที่ถูกต้องแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเดินมาใกล้ๆผมชิบหายแล้ว
ใช่
ไหนไหนไหนมีโอ้โหโคตรไกล
โอเคตาย
โอ้ยป๋าโอ้สุดยอดครับป๋าเคลียร์ได้ ตอนนี้ผ่านไปแล้วห้าสิบเอ็ดคนนะครับที่สูญเสียชีวิตไปเราคือผู้อยู่รอด
มันมีสิทธินะอันเนี้ยอาจจะใกล้สุดที่เคยเล่นมาเลยก็ได้นะ
ก็ผมบอกไปวันมันคือตาสุดท้ายของพวกเราถ้าเราแพ้แสดงว่าเราอ่อนแต่ถ้าเราชนะเราคือผู้พิชิตไส้กรอกยักษ์
เขาเรียกแผนนี้ว่ายุทธการอะไรครับ
ผมเห็นม้าครับผมแมวม้า
ไม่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 
ผมเห็นม้า
อยู่นิ่งไว้อยู่นิ่งๆไว้
ผมอยากได้ม้า
อยู่นิ่งๆไว้
เราจะไม่ยอมเสียท่ากุรานารีอีกแล้ว
เป็นเพราะเรายึดติดกับวัตถุนิยมเราก็เลยแพ้
นายโตขึ้นแล้วนะสหายหมี
ขอบคุณครับผมจะไม่มีทางไปเอาม้าเด็ดขาด
โอ้ยทำไมมังกร
แต่มาเรียกชื่อนาย
เฮ้ยนั้นนายกำลังไปไหนน่ะ
นายกำลังทำอะไรกำลังลุ่มหลงนายกำลังลุ่มหลงทาง
ผม ผมไปผม
นายกลับมาเดี๋ยวนี้
ผมมาแล้วผมมาแล้วกับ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 อุ๊บฮีฮ่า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 เป็นเพราะเรายึดติดกับวัตถุนิยมเราก็เลยแพ้
ได้แล้ว
ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับท่าน
ฮีฮ่าฮีฮ่า
นายนี่ยังเด็กอยู่วันยังค่ำนะ
ฮีฮ่าฮีฮ่า
คำสาปยายบอกว่าอะไรยายบอกว่าอย่าไปยุ่ง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
เฮ้ยมีคนยิงมา
มันมาแล้วยายว่าแล้วเชียว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ข้างล่าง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  เราได้เปรียบเราได้เปรียบเราได้เปรียบถูกต้องถูกต้องมีตัวมีตัวหลังหินถูกต้องขวาใกล้ขวาใกล้
แม่อะไรกูยังไม่โดนสักตัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนขอกแขกขอกแขก
เฮ้ยไปไหนวะ
ไหนวะ
นี่นี่นี่ตรงกูตรงตรงตรงที่เรายืนอยู่เนี่ย
ตาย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 มีตัวมีตัว ตาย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 
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไปไหนไปไหน
เนินหน้าเนินข้างหน้าเนินข้างหน้าเนินข้างหน้าขยับตัว
โอ
mark
โอเคโอเค
mark หน่อย mark หน่อย mark หน่อย
เนินหน้านี้เลย
มา
เราใกล้แล้วสหายเราใกล้ถึงชัยชนะแล้วสหายช้าช้าใจเย็น
เฮ้ยเหลือยี่สิบสี่คนแล้วว่ะเหลือยี่สิบสี่คนแล้วว่ะ
คำดาวคำดาวคำดาว
ทุกคนครับกินกินน้ำกระป๋องก่อนครับ
ใจเย็น อย่าเพิ่งลุ่มหลงในลาภยศเงินทองก็เป็นแค่ของนอกกาย
เงินทวง
เงินชัวร์ เอ้าเจ้าคนบ้านใดนี่บ้านเดียวกับค่อยเต้ทุกคน
เราก็ต้อง
เอ้ยเอ้ยมีคนเดินมา
ครับเราต้อง ตรงไหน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 
โอเคนึกว่าพวกเดียวกัน
เออไม่แต่งตัวเหมือนนัดเลย
เวรเอ้ย
เฮ้ยเราต้องวงบีบแล้วนะ
เฮ้ยเราเออวงบีบแล้วว่าเราต้องไปว่ะเฮ้ยไปหินนี้ไหมไปหินนี้ไหม
ไปไปไปเนินหน้าไปเนินหน้า เฮ้ยไปหินเออเออ
หินไหม หินแต่ไม่น่าจะถึงนะ
ถึงถึงถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่เฮ้ยมีคนยิงจากข้างหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปทันไปทันก็พอ
อุ้ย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 เอ้ยมีคนโทรมา
ไม่
เฮ้ยกล้ามึงไอ้กล้า
โอ้ยเวรกรรม
ข้างหลังไงข้างหลัง
เดี๋ยวได้ไหม
เฮ้ยเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนดีกว่านะ
ไอ้กล้าไอ้กล้ามาเร็วเดี๋ยวกล้าเราจะตายแล้ว
ไอ
หินตรงนี้ไม่ปลอดภัยหินตรงนี้ไม่ปลอดภัยเรามาเจอกันตรงตรงนี้ดีกว่าเพื่อนเฮ้ยเหลือสิบสามคนแล้วเฮ้ยมีตัวยิงข้างบน
ทุกคน เราเลี่ยงก่อนเลี่ยงก่อนแต่เรายังมาไม่ครบ
เฮ้ยเหลือสิบคนเหลือสิบคน
เฮ้ยเฮ้ย airdrop ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
ทันเดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวมันได้ยิน
โอ้ยใจเย็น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 
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นไอ้เหี้ยเหลือสิบคนเองว่ะเฮ้ยมันไอ้ผมพยายามมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนสุดเลยกู
มีคนบินมา
mark ไว้
ใช่ใช่ใช่อย่าเพิ่งขึ้นนะเราเสียเปรียบเราเสียเปรียบ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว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 เฮ้ยเชี่ยมันเห็นเรา
ไอ้เหี้ยมันยิงผมมันยิงผมมันยิงผมมันเห็นเราแล้ว
ไอ้กล้าไอ้กล้ามันเห็นเราแล้ว
ใครก็ได้เฮ้ยมันบินมามีคนบินมาบินมาทางเฮ้ยนี่ไงมาทางซ้ายมาทางมาทางซ้ายมือมันน่าจะไอ้ป๋า
เราเรา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย ไม่รอดไม่รอด ยิงทียิงที
ตายตาย
ยิงมันยิงมัน
แป๊บนึงแป๊บนึงกระสุนหมด
ยิงมันก่อนยิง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 มันก่อน
เรียบร้อย
โอ้โหนิดเดียว
ยิงมันยิงมัน
ตาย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 
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
อยู่ไหนอยู่ไหนบอกด้วย
นี่ซ้ายซ้าย
หลังหลังเข้าไอ้เหี้ยกล้าไอ้กล้าหลัง
ซ้ายหลังหลังหลัง ไอ้ก้าเดี๋ยวพึ่ง
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้กล้า
ชุบชุบกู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 
แป๊บนึงแป๊บนึงชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ไอ้เหี้ยมันยิงจากไหนไม่รู้อ่ะ
ได้จุดได้ตรงนั้นจุดได้
ชุบเร็วจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนหัวเราอยู่บนหัวเรา
โอ้โห
โอ้
ย
ย
หมุนแม่งไม่ได้เลย
เอ้ย
เกือบชนะแล
ไม่เป็นไร้ฮะทุกคนตอนนี้ถือว่าเรา
ว
ได้ที่สอง
อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ได้ที่สอง
ได้ที่สองได้ที่สองก็บอกแล้วเหลืออีกแค่ทีเดียว
เฮ้ยไอ้เหี้ย ป๋ายิงไปเจ็ดตัวเลยเหรอ
เออ
ใช่
ถือว่าเป็นตา
ศูนย์ตัวเลยเหรอเนี่ย
นัดส่งท้ายที่ทำได้ดีนะ
อือฮึ
ถ้าคนดูนะฮะอยากให้เราเล่นอีกนะครับอยากให้เราได้ที่หนึ่งก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับว่าชอบเกมนี้หรือเปล่า
ให้มึง
ครับ
ถ้าไม่ชอบเราก็จะหาเกมอื่นเล่น
ถ้าไม่ชอบปิดไฟไว้แต่ถ้าชอบดับ
ปิดไว้
เปิดไ
ไฟ
เปิดไฟ
ฟ
อ่ะก็จบไปแล้วนะครับกับเกม SausageMan ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอยู่เหมือนกันนะ
อืม
เป็นเกมที่เล่นเพลินเป็นเกมที่ดูดเวลาดูดวิญญาณนะครับก็ถ้าใครอยากเล่นก็ลองไปโหลดมาเล่นได้
แล้ว เล่นกับเพื่อนได้
ดูตุกใจ
ที่พูดไปหน่อยสัตว์เอ้ยอ่ะ
โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพิมพ์มาพูดพูดคุยกันได้นะเราจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ก็มีพวกเรากันเองแหละตอบกันนะฮะ
อ่ะเราตอบทุกคอมเมนต์เลยจริงๆเราตอบทุกคอมเมนต์เลยคือตอนนี้มันทำคอนเทนต์ยากเราต้องบอกเลยถ้า work from home เราก็ทำคอนเทนต์ยากอยู่เราก็เลยต้องหาอะไรที่มันแบบเราถนัดหน่อย
เออ
ใช่มีอะไรอยากให้ทำไหมลองคอมเมนต์มาหน่อย
แต่ก็ติชมกันเข้ามาได้นั่นแหละก็อ่านแล้วพวกเราก็เอามาคุยกันอยู่ดีนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆอืมโอเคชอบคลิปนี้อย่า
ใช่ใช่ เอามาพูดคุยก็ได้
ฟังไม่รู้เรื่องเชื่อป่ะเชื่อป่ะว่าฟังไม่รู้เรื่อง
ลืมกดไลค์กดแชร์เออกูจะจบแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เชื่อป่ะ เชื่อป่ะว่าฟังไม่รู้เรื่องเชื่อป่ะ
และนี่แหละครับคือบางระมาดเราจะไม่มีการเตรียมสคริปต์อะไรเราจะพูดสดเราจะด้นสดไปตลอดครับ
กล้าปิดนะ
ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนเรานะครับก็
อ่าแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นอ่า
เพื่ออะไรนะเพื่ออะไร
เออมึงจะขัดมันทำไม
อากล้าปิดหน่อยกล้าปิดหน่อย
อ้าว
<laughs>
วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Big Sausage นะครับ
บิ๊กซอสเซจอีกแล้ว
ขอเศษแมน
SausageMan ถ้าใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดแชร์กด subscribe เพื่อให้เราไปถึง
หนึ่งแสน subscriber ไอ้นั้นไม่ยอมพูดให้มันพูดคนเดียวให้มันพูดคนเดียว
หนึ่งแสน subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้บางระมาดพวกเราไปถึงหนึ่งแสน subscriber ภายในสามเดือน
ซีแรกมึงยังสองเดือนอยู่เลยเลื่อนเป็นสามแล้ว
เออมึงทำไมทำไมมึงเพิ่มเวลาให้ตัวเองวะ
เดี๋ยววันนี้เราค่อยๆเพิ่มไปเราดูสถานการณ์ไปก่อน
โอเคไปแล้วเจอกันฮะสวัสดี
อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Yeah โอ้พวกกูบางระมาด yeah เอะโอ้ บางบางบาง